แยกแล้วพี่น้อง เฮ็ดหมูใส่งานบุญเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่หลายคนพี่น้อง ใส่น้อยๆ ไปแยกอยู่หน้างานเอาพี่น้องเอ้ย
บอกไว้ก็ละมั่งอยู่เคียง
หมูตัวนี้ประมาณ 90 โลเนาะพี่น้อง
ฮะ
100 กว่าโลบ่ โอ้ เป็น 100 โลเนาะ เออ กำลังแยกชิ้นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปอีก เลาะอีก ออกจากขา ออกจากกระดูกอีก หน้างานเนาะพี่น้องเนาะ กำลัง เพชฌฆาตกำลังเลาะพี่น้อง ใส่น้อยๆ งวดนี้ใส่น้อย สองสามคนก็พอพี่น้องเอ้ย บ่ได้แบ่งพูดแบ่งหยังเลยพี่น้อง เอาเป็นชิ้น ยกเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ไปโลด <laughs> แยกหัว
งานหมูฟางมันจะกินบ่ โอ้ หมูฟางบ่มี
บ่
คือหมูบ้านเด้
ฮะ
หมูฟางบ่
เป็นหยัง
หมูฟางเขาขายอยู่ตลอดเนาะ
โอ้
หมูบ้านเฮาที่บ่ได้ขาย
บ่ว่าแล้ว
เออ หมูบ้านกินดิบไปเลย
เอ้ย บ่ว่าแล้ว พี่น้องกำลัง
นี่ด่าพี่หลวงไปใส่วะ
เออ ไปถามหามัน
อ้าว บ้านเรา
บ่ต้องถาม บ่ต้องถามติ ถามหา สามคนนี่ก็พอแล้ว สองสามคน
ว่าเรายังถามหาอยู่อยู่เนาะ
พี่น้อง
ไปหาหมอบ่ล่ะ
เพิ่นก็อนุเคราะห์มาเนาะพี่น้อง จากโรงฟาร์มหมูเนาะพี่น้อง เพิ่นเอามาซอยบุญเนาะพี่น้อง เพื่อให้ถวายพระเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง เพิ่นที่มาร่วมบุญกฐินเนาะพี่น้อง พอได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้พี่ให้น้องได้กินเนาะพี่น้องเนาะ งานบุญ พอได้ไปแยกอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็ ใช่ แต่มันบ่ได้แยกชิ้นเนาะ เฮาง่ายเนาะ
บ่ได้แล่หนังออก
บ่ได้แล่หนัง บ่ได้เฮ็ดหยัง เอาไปเพิ่นจัดการโลด พวกแม่ครัว พ่อครัวจัดการโลด
ก็สิผู้เก่านี่ล่ะ
<laughs> ก็ผู้เก่าล่ะ แต่หากไปแยกอยู่พุ้นมันก็มีพื้นที่เฮ็ด มีหม่องนั่งดีๆ พี่น้องก็ คือสิให้พี่น้องทำคลิปแค่นี้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยติดตามกันใหม่ มื้อนี้บ่าวลองก็ขอบคุณเด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวลอง มื้อนี้ก็บ่าวลองก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ